สวัสดีครับผมอาจารย์ภพญานศิวนารายณ์นะครับ ครับวันนี้นำภาพของอดีตชาติลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นถึงธิดานาคี เป็นภาพอดีตชาติที่มีความงดงามมากนะครับ วรกายของท่านนะครับมีความสวย ร่างกายของท่านเป็นสีทอง ร่างของพญานาคนะครับ ปรากฏให้เห็นถึง5เศียรนะครับ แล้วก็มีสีทองผ่องอำไพเลยทีเดียว พญานาคีผู้นี้นะครับ มีความสวยงามมาก แล้วก็เป็นผู้ที่บำเพ็ญซึ่งพระพุทธศาสนาคือบำเพ็ญธรรมนั่นเอง รักในธรรม จิตใจนั้นครับมีความอ่อนช้อยอ่อนละมุน พญานาคแต่ละองค์นะครับล้วนแล้วแต่เกิดมาจากการเป็นมนุษย์ การสร้างและบำเพ็ญจากกายของมนุษย์นี่เองนะครับ แต่วิบากกรรมบางอย่างนะครับ ในการเรียกว่าหวงแล้วก็ยึดติดกับสิ่งของบางอย่างเลยต้องมาชดใช้ในร่างของพญานาค แต่ก็ยังมีทิพย์วิมานทำให้ตนเองนั้นนะครับ มีร่างทิพย์แล้วก็มีวิมานเป็นของตนเองนะครับ การสร้างบุญบารมีนะครับ ต่อพระพุทธศาสนา จึงได้เกิดอานิสงส์ให้พระนางนั้นได้มาเกิดเป็นพญานาคนั่นเองนะ